สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเหนือกระแสนะครับซึ่งเขียนโดยรองศาสตราจารย์เสรีวงษ์มณฑาคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับ เป็นไทยโพสต์ อิสรภาพแห่งความคิดฉบับวันอาทิตย์ที่ สิบสองมกราคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ให้ชื่อว่า ส่งเสริมหรือเสื่อมเสีย เนื้อหาใจความเนี่ยอาจารย์เสรีเริ่มต้นอย่างนี้ครับ สำหรับ เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับของเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสสในพรรค ไม่ว่าจะเป็นหัวคะแนน ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการที่ได้ตำแหน่งเพราะว่าทักษิณ หรือแม้แต่ตัวแทนทักษิณก็ตาม ตลอดจนถึงนักธุรกิจที่ได้ประโยชน์จากนโยบายและก็โครงการต่างๆของทักษิณเนี่ย คนเหล่านี้เนี่ยนะครับจะมองว่าทักษิณเป็นคนที่เก่ง อาจจะเก่งที่สุดในประเทศไทยแบบไม่มีใครเทียมทานเลยก็ได้นะครับ คนเหล่านี้อาจจะมองว่าทักษิณเนี่ยเป็นคนดีที่ทำให้ประชาชนเนี่ยอยู่ดีกินดี คนเหล่านี้อาจจะมองข้ามการกระทำของทักษิณไม่ว่าเป็นการกระทำที่ดีหรือการกระทำที่เลวก็ตาม ไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายก็ตาม คนเหล่านี้รับได้หมดนะครับเพราะว่าคนเหล่านี้ได้ประโยชน์จากการกระทำของทักษิณ คนเหล่านี้พร้อมที่จะเชื่อว่าทักษิณเนี่ยโดนกลั่นแกล้ง ทักษิณโดนยัดเยียดข้อหาจากคนที่อิจฉาริษยา ในความเก่งความรวย และก็ความนิยมของทักษิณ คนเหล่านี้เนี่ยไม่เคยมองเรื่องจริยธรรม ไม่เคยมองว่าการกระทำบางอย่างของทักษิณเนี่ยเป็นผลร้ายกับประเทศชาติยังไงบ้าง คนเหล่านี้มองแต่ว่าได้ประโยชน์อะไรจากนโยบายและก็โครงการต่างๆของทักษิณไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นด้วยตนเองหรือช่วงที่มีตัวแทนหุ่นเชิดของทักษิณดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ตาม ด้วยเหตุนี้แหละครับ คนเหล่านี้จะลงคะแนนเสียงเลือกคนของพรรคเพื่อไทยให้ได้เป็นสส ทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยได้สสเขตเป็นจำนวนมากจนสามารถชนะการเลือกตั้งได้ทุกครั้ง นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมา ก็เพิ่งจะมาแพ้พรรคสีส้มในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่แหละครับ แต่แพ้ก็แพ้ไม่มากนะครับแพ้แค่สิบเสียงเท่านั้นเอง แต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยยังได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล เพราะว่าจุดยืนเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ของพรรคสีส้มทำให้หัวหน้าพรรคไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี พรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคที่ได้คะแนนมาเป็นลำดับที่สองจึงได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ทักษิณออกจากประเทศไทยไปตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า เพราะว่าโดนยึดอำนาจ จากการทำรัฐประหารของนายทหารที่มองประเทศชาติด้วยความเป็นห่วง เป็นการทำรัฐประหารที่ประชาชนจำนวนหนึ่งเนี่ย มีความรู้สึกพึงพอใจนะครับและก็ออกมาให้กำลังใจทหารกันอย่างมากมายเลยทีเดียว หลังจากที่ทักษิณหนีการถูกจองจำออกนอกประเทศเป็นเวลานานเกือบ ยี่สิบ ปี ทักษิณเนี่ยไม่เคยที่จะหยุดตอแยกับประเทศไทยเลยนะครับ ยังคงพูดกับคนในพรรคแล้วก็บรรดาแฟนคลับผ่านเทคโนโลยีดิจิทัล พูดอยู่หลายครั้งหลายครา เนื้อหาส่วนใหญ่คือการตำหนิรัฐบาลที่มาจากการทำรัฐประหาร ตำหนิความไม่เป็นประชาธิปไตยโดยกล่าวอ้างความเป็นเผด็จการและด้อยค่าการทำงานของรัฐบาลที่ไม่ได้เป็นตัวแทนหุ่นเชิดของทักษิณเอง และทักษิณเนี่ยมักจะพูดว่าอยากจะกลับประเทศไทยแต่กลับไม่ได้เพราะมีคนไม่ต้องการให้กลับ ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ คนอย่างทักษิณจะกลับเมื่อไหร่ก็ได้ครับ เพียงแต่ว่าต้องกลับมาแล้วก็ติดคุกตามที่ศาลตัดสินแต่ทักษิณพูดชัดเจนว่าจะกลับเข้ามาในประเทศไทยและต้องไม่ติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว ทักษิณพยายามแสดงให้คนเห็นว่าพร้อมที่จะวางมือจากการเมืองเพื่อที่จะได้กลับมาเลี้ยงหลาน ทักษิณพูดจาเกี่ยวกับประเทศไทย เป็นที่พึงพอใจของบรรดาแฟนคลับเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการตำหนิด้อยค่ารัฐบาลที่มาจากการรัฐประหาร หรือว่าข้อเสนอแนะที่ทักษิณบอกว่าผู้นำประเทศไทยควรจะต้องทำอย่างนั้นควรจะต้องทำอย่างนี้ ทำให้มีเสียงเรียกร้องอยากจะให้ทักษิณเนี่ยกลับประเทศไทยอย่างเท่ๆโดยไม่ต้องติดคุก แล้วในที่สุด ทักษิณก็สามารถกลับมาได้ตามที่ทักษิณต้องการ ส่วนการกลับมาจะมีข้อตกลงหรือที่เรียกกันว่าดีลลับหรือไม่อันนี้ไม่มีใครรู้ได้ แต่ก็ก่อให้เกิดข่าวลือและคำนินทาต่างๆนานาขึ้นมา ทันทีที่กลับมาถึงประเทศไทยเพียงคืนเดียวเท่านั้นแหละครับ ทักษิณก็มีการกระทำหลายอย่างที่มีคนตั้งข้อสงสัยว่าการกระทำต่างๆของทักษิณเนี่ยเป็นการส่งเสริมหรือสร้างความเสื่อมถอยให้กับพรรคเพื่อไทย รวมทั้งการผลักดันให้ลูกสาวได้เป็นนายกรัฐมนตรีและตัวทักษิณเองก็มีบทบาททางการเมืองมากมายจนคนเนี่ยมองว่าลูกสาวเป็นเพียงหุ่นเชิดเท่านั้นไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริง เรา ลองมาไล่เรียงดู ว่าทักษิณทำอะไรบ้างตั้งแต่กลับมาประเทศไทย และการกระทำเหล่านั้นเนี่ยเป็นการเสริมสร้าง พรรคเพื่อไทยให้มีคะแนนเสียงดีขึ้นหรือว่าเป็นการสร้างความเสื่อมเสียให้กับพรรคเพื่อไทยที่ทำให้คะแนนนิยมเนี่ยลดลงกันแน่ และสำหรับลูกสาวที่เขาผลักดันจนได้เป็นนายกรัฐมนตรีนั้น บทบาททางการเมืองของทักษิณทำให้คะแนนนิยมของลูกสาวดีขึ้น หรือทำให้คนเนี่ยมองว่าลูกสาวเนี่ยไม่มีปัญญาที่จะทำหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพ่อถึงได้ออกมาทำแทนกันแน่ ใครจะบอกว่ามันอาจจะผิดกฎหมายเรื่องการครอบงำทักษิณก็จะบอกว่าก็เป็นพ่อไม่ได้ครอบงำแต่ครอบครอง บรรดาลิ้วล้อทั้งหลายเนี่ยก็บอกว่าพ่อสอนลูกเนี่ยมันผิดตรงไหน เอาละ อาจารย์เสรีบอกว่าเราลองมาดูกันว่าทักษิณเนี่ยทำอะไรบ้างแล้วลองคิดต่อว่าการกระทำที่ว่าเนี่ยส่งเสริมหรือสร้างความเสื่อมถอยให้กับพรรคและลูกสาวกันแน่ ประการแรกทักษิณไม่ยอมติดคุก แต่กลับไปอยู่ที่ห้อง วี วี ไอ พี ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ ประการต่อมา ทักษิณอ้างสิทธิ์ส่วนบุคคลไม่ให้หมอเนี่ยเปิดเผยอาการป่วยเป็นเวลานานถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันด้วยกัน ประการต่อมาเมื่อออกมาพักโทษกลับไม่มีอาการของคนฟื้นไข้เลย แถมยังจะร่อนไปโน่นไปนี่แบบคนแข็งแรงอีกต่างหาก ประการต่อมาครับทักษิณไปตีกอล์ฟ ไปงานเลี้ยงมีการร้องเพลงกันอย่างสนุกสนาน ประการต่อมาการออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองซึ่งสวนทางกับความถูกต้อง ประการต่อมาครับทักษิณผลักดันเรื่องการแบ่งปันผลประโยชน์จากเกาะกูดกับกัมพูชาตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ประการต่อมามีความพยายามที่จะผลักดันให้มี Entertainment Complex ที่มีบ่อนเสรีอยู่ภายใน ประการต่อมา มีการตระเวนหาเสียงให้กับนายกอบจในจังหวัดต่างๆแต่กลับพูดถึงนโยบายระดับประเทศ ประการต่อมาครับการออกมาพูดนโยบายและโครงการต่างๆที่อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยทำแทนที่จะให้ลูกสาวเป็นคนพูดซะเอง ประการต่อมาครับพูดจาเรื่องนโยบายต่างประเทศที่ผิดกับหลักความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ประการต่อมาครับทักษิณพูดจาก้าวร้าวหยาบคายด่าประชาชนที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล ประการต่อมาครับ ทักษิณพูดจาเหยียดผู้หญิงชาวแอฟริกา และผู้หญิงที่ทำศัลยกรรมซึ่งกระทบกับลูกสาวของตัวเองอีกต่างหาก ประการต่อมาครับ ทักษิณออกมาตำหนิรวมทั้งพูดจาเหมือนกับการขับไล่พรรคร่วมรัฐบาลทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ประการต่อมาครับคือการเข้าร่วมประชุมกับพรรคเพื่อไทยทั้งๆที่ไม่มีหน้าที่อะไรทั้งสิ้น ยังมีอีกเยอะนะครับถ้าหากว่าไปค้นหาใน Digital Footprint จะเจออีกเยอะแต่ก่อนนี้ การกระทำหลายอย่างทำแบบกระมิดกระเมียนมาก่อน แต่เวลานี้ไม่ใช่ครับ ทักษิณทำอย่างโจ่งแจ้งทำแบบไม่เกรงใจใครเพราะว่าทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องมาตั้งหลายเรื่องแล้วนะครับแต่ไม่เคยมีความผิดใดๆทั้งสิ้น ทำให้ทักษิณเนี่ยเหิมเกริมมากขึ้นมากขึ้นและก็มากขึ้น แต่ดูเหมือนว่าสิ่งต่างๆที่ทักษิณทำเนี่ย ไม่มีหน่วยงานใดชี้ว่าทักษิณมีความผิดเลย ดังนั้นทักษิณจึงมีความกล้ามากขึ้นเรื่อยๆ แต่มันมีคำถามชวนให้คิดว่าตกลงแล้วทักษิณเนี่ยกำลังส่งเสริมพรรคเพื่อไทย กำลังส่งเสริมลูกสาวหรือว่าทักษิณกำลังสร้างความเสื่อมถอยให้กับพรรคเพื่อไทยและสร้างความเสื่อมถอยให้กับลูกสาวกันแน่ อาจารย์เสรีบอกว่าอย่างนี้ครับ เราถามแล้วคนในพรรคเพื่อไทยและลูกสาวจะถามกันเองบ้างหรือเปล่าล่ะคะ